ดีใจนะครับ ดีใจที่ชนะนะครับ โอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า ลุงดีใจมากเลย ได้ติดตามดูทั้งหนูทั้งสองคนได้เล่น เก่งมากนะครับ ขอบคุณทั้งคนไทยทั้งคนทุกคนต้องขอบคุณหนูทั้งสองคนนะครับ ที่ ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและทำให้คนไทยมีความสุขนะ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับคุณอา
ครับ แล้วเวลานี้กำลังไปไหนครับเนี่ย
กำลังกลับโรงแรมครับ
นะครับโอเคครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับดีใจด้วยนะ
ขอบคุณครับคุณอา ครับ
ครับ